ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของ fake news มาดูเรื่องของ Facebook ปลอมกันหน่อย โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ข้อแนะนำการดูเพจ Facebook ปลอม ป้องกันความเสียหายจากการหลอกลวงบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะการหลอกขายของหรือว่าซื้อสินค้าแล้วไม่ได้ ซึ่งพบว่าประชาชนเนี่ยถูกหลอกลวงเรื่องนี้กันมากที่สุดเลยครับ โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า การหลอกลวงที่พบมากที่สุด แล้วก็มีผู้ได้รับความเสียหายมากที่สุดนั่นก็คือการหลอกลวงขายของออนไลน์ หรือว่าซื้อและไม่ได้ของครับ โดยจากสถิติการรับแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่เดือนมีนาคม 2565 จนถึงขณะนี้พบว่ามีผู้เสียหายมากกว่า 140,000 ราย รวมมูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาท ซึ่งบัญชี Facebook ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่คนร้ายมักจะใช้ในการทำความผิด ก็มีการแนะนำเทคนิคในการตรวจสอบเพจ Facebook ปลอมนะครับ เริ่มจากการตรวจสอบจำนวนผู้ติดตามที่แท้จริง เพราะว่าเพจปลอมมักจะมีการเขียนจำนวนผู้ติดตามขึ้นเองให้เท่ากับเพจจริง โดยหากใช้โทรศัพท์มือถือจำนวนผู้ติดตามที่แท้จริงจะต้องเป็นตัวที่มีความหนานะสีดำเข้มเท่านั้น แล้วก็อยู่ที่ ติดกับชื่อของเพจนะฮะ และหาก Facebook ผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยบนคอมพิวเตอร์จำนวนผู้ติดตามที่แท้จริง จะอยู่ติดกับชื่อเพจเท่านั้น อย่าเชื่อจำนวนผู้ติดตามที่ปรากฏในการค้นหานี่ แล้วก็ต่อมาก็คือการตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานจากเพจ จากชื่อวันที่สร้างเพจ แล้วก็ URL ของเพจครับ การตรวจสอบจากเครื่องมือนะเครื่องหมายถูกสีน้ำเงินที่ติดอยู่กับชื่อของเพจ ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่ระบุว่าเพจดังกล่าวได้มีการตรวจสอบจาก Facebook แล้วว่าเป็นเพจจริง และถ้าหากพี่น้องประชาชนทำการตรวจสอบวิธีดังกล่าว ก็สามารถเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งว่าจะเป็นเพจจริง และจะไม่ตกเป็นเหยื่อจากการซื้อของออนไลน์